ช่วงนี้หยุดยาวค่ะอย่างที่บอกนะคะ อุทยานแห่งชาติหลาย ๆ ที่เขาก็เตือนนะคะ ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาไปเที่ยวก็ต้องระวังนะคะ เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยอยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวกันนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยไปกันเป็นจำนวนมากก็ไม่เป็นไรก็คนเยอะก็สนุกดีค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ก็ต้องปกป้องดูแลตัวเองด้วยค่ะ อย่างกรณีที่อุทยานแห่งชาตินะคะ ดอยผ้าห่มปก จังหวัดเชียงใหม่เคยไปไหมคะ นี่เลยค่ะ
ค่ะ
เกิดเหตุนักท่องเที่ยวหญิงหมดสติกระทันหันนะคะ ขณะที่ท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่ทั้งทีมแพทย์ทีมฉุกเฉินนะคะ ทีมกู้ภัยเนี่ยก็เข้าไปช่วยเหลือค่ะ แต่ในที่สุดนักท่องเที่ยวท่านนี้นะคะ ก็ต้องเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ แล้วก็ว่าเอ๊ะทำไมรุนแรงถึงกระทั่งเสียชีวิตเลยเหรอคะเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าทราบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ เป็นเพศหญิงอายุแค่ 57 ปีเท่านั้นนะคะ ภูมิลำเนาก็เป็นคนจังหวัด ลำพูนค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่า นักท่องเที่ยวท่านนี้นะคะนายแพทย์ ดำรงจากมานนท์เนี่ยเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่า สาเหตุที่เสียชีวิตเนี่ยระบุยังไม่ได้นะคะผู้เสียชีวิตเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นเป็นพิเศษคือหนาวเยอะเลยนะ อยากฝากถึงนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวสัมผัสอากาศหนาวเย็นด้วยนะคะว่าที่อุทยานแห่งชาติในเขตภาคเหนือนะคะ
ค่ะ
ต้องมีการเตรียมตัวโดยเฉพาะร่างกายจะต้องแข็งแรงนะคะ และผู้ที่มีโรคประจำตัวนะ ควรจะพกยามาด้วยนะคะ ติดมาด้วยเนื่องจากว่าอากาศในช่วงนี้เนี่ยมันหนาวเย็นมาก มันจะส่งผลกระทบต่อการหายใจ อย่างพี่เนี่ยหอบหืดไปไหนพี่ก็พกยานะ
ค่ะ
บางทีไม่มีอาการจะเป็นนะคะ ไปหนาวมากๆพอเราหายใจซืดซาดซืดซาดหลอดลมมันตีบ พอตีบทีนี้จบเลยค่ะ
อืม
เหนื่อยเลยแล้วก็เป็นภาระคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าร่างกายตัวเองเป็นอะไรรู้ตัวเตรียมยาไปให้พร้อมนะคะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่ารู้ว่าจะต้องไปสมบุกสมบันปีนเขาเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ อย่างไปเที่ยวช่องเย็นเนี่ยที่กำแพงเพชรเนี่ยต้องมีปีนลงไปด้วยนะ
ค่ะ
สนุกสนานบางทีไม่ไหวตะคริวกิน เพราะว่าไม่ได้วอร์มร่างกายไปก่อนคุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวเองให้พร้อมค่ะ
อืม
เที่ยวไม่ว่าแต่ว่าอย่าป่วย
ถูกต้องดูแลร่างกายของตัวเองนะคะให้มีความแข็งแรงก่อนที่เราจะไปเที่ยวขณะไปเที่ยวถ้ารู้ว่าอากาศหนาวเย็น
นะ ค่ะ
เตรียมเสื้อกันหนาวเตรียมผ้าพันคอไว้ให้พร้อมและเตรียมยาประจำตัวด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอย่างรายนี้เนี่ยเกิดหัวใจ
ล้มเหลว
ล้มเหลวเฉียบพลัน
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าอากาศมันหนาวเย็นจัดๆหรือคุณไปผิงไฟแล้วสูดควันเข้าไปหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องรอชันสูตรกันต่อ
กำลังหาสาเหตุอยู่นะคะอ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ นอกจากยาประจำตัวแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่ควรพกไปด้วยเนี่ย ก็คือยาฉีดยุงฉีดแมลง
อ่า
อันนี้ต้องพกนะคะ ล่าสุดเนี่ยเห็นไหมคะที่ลงมา ไปกางเต็นท์ยุงตอมขา
ใช่
โอ้โหเห็นไหม มิดเลย
ถูกต้องคือแบบแทบไม่เห็นขาเลย
แล้วทีนี้เนี่ยบาง โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะแมลงด้วยนะบางทีแมลงเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราแพ้
ค่ะ
มาถึงเรียบร้อยแล้วเห็บโป่งเห็บป่ามันมีนะ พี่สุเมธเนี่ย ไปเข้าป่าเหมือนกันปรากฏว่ากลับมาละไปหลายวันแล้วกลับมาเอ๊ะคันคันคันบริเวณนี้เอ๊ะเป็นอะไรอ่ะนึกว่าเป็นไฝเอามือไปแกะติดมาตัวหนึ่งค่ะ
โอ้ยเห็บป่า
เป็นเห็บป่าตัวเล็กนิดเดียวเหมือนไฝเลยค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องเตรียมไปให้ดีนะคะหยูกยาทาตัว
อืม ใช
พ่นส่เปรย์ในที่ที่ตัวเองไปกางเต็นท์นะคะดูแลตัวเอง
เราจะได้เที่ยวกันอย่างมีความสุขเนาะ
ใช่ค่ะกลับมาจะได้ไม่ต้องคันคเยอนะคะ
ถูกต้องค่ะ